สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยะฉัตรนาคผู้ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท SUCCESSMORE Being จำกัดมหาชนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยมีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองนะคะ ใช้งบประมาณถึง 115 ล้านบาทเลยทีเดียว และเรายังมีคุณหมอเป็นผู้ดูแลกระบวนการผลิตทุกกระบวนการเลยนะคะ ซึ่งท่านก็คือคุณหมอนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารของ SUCCESSMORE ด้วย ท่านวางกลยุทธ์ในการผลิตสินค้า 3 กลยุทธ์ค่ะ กลยุทธ์แรกก็คือความหลากหลายนะคะ สินค้าของเราต้องมีหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคได้รอบด้านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลากหลายแค่ไหนนะคะ มีถึง 80 กว่ารายการเลยตอนนี้ แล้วก็ใช้นวัตกรรมนะคะ ในการผลิตเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเห็นผลลัพธ์ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ นวัตกรรม FIR เนี่ยมันจะเป็นตัวที่นำพาสารอาหารไปถึงเซลล์ที่ตรงจุดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้นวัตกรรมเนี่ยโอ้กินเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่เห็นผลลัพธ์สักทีใช่ไหมคะ แล้วก็ความคุ้มค่าเงิน การที่ผลิตภัณฑ์ของเราเห็นผลลัพธ์ แล้วแถมมีรสชาติดีด้วยนะคะ แพคเกจจิ้งก็สวย รับรองที่จ่ายไปแบงค์พันมีทอนคุ้มค่าเงินมากๆนะคะ คนก็จะกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ผลิตภัณฑ์ ของเราที่มีมากกว่า 80 รายการนะคะ ตอนนี้แบ่งออกเป็น 6 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่ 1 นะคะ ภายใต้แบรนด์ Nutritional ก็คืออาหารเสริมนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยดูแลสุขภาพให้สุขภาพเราดีจากภายในนะคะ สู่ภายนอก ซึ่งเราก็มีตัวเด่นๆ อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ SOD ที่เป็นเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระที่มีค่า ORAC Score สูงที่สุดในโลกเลยตอนนี้นะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ เปลี่ยนเซลล์เสื่อมเป็นเซลล์สดนะคะ แล้วก็ชะลอความชรา แล้วก็ยังช่วยต้านมะเร็งต้านโรคร้ายแรงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้ำว่านหางจระเข้ที่ช่วยตอบโจทย์ในการเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็เยียวยารักษาโรคฟื้นฟูบำรุงร่างกาย แล้วก็ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้อีกต่างหาก แล้วเรายังมีกาแฟที่หอมมันอร่อย ช่วยให้ผิวสวยหุ่นดีนะคะ มีสุขภาพที่ดีด้วย ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มเสริมความงามค่ะ ก็ภายใต้แบรนด์ S Mone นะคะ เรามีทั้ง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวชำระล้างทำความสะอาดเช่นสบู่โฟมล้างหน้านะคะ ครีมบำรุงเราก็มีนะคะ มีทั้งเซรั่ม essence แล้วก็เป็นครีมที่ผสมใช้สารสกัดจากน้ำมันกัญชงก็มีด้วยนะคะ ซึ่งขายดีมากๆ แล้วได้ผลลัพธ์ดีมากๆ เห็นผลลัพธ์ภายใน 2 สัปดาห์เลยนะคะ แล้วกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่ม Body Shear ตัวนี้เป็นตัวที่ดูแล ร่างกายของเราทำความสะอาดร่างกายของเรานะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยครีมอาบน้ำนะคะ โลชั่นโรลออน สบู่ แล้วก็ยาสีฟันนะคะ โอ้โห พวกนี้เนี่ยเป็นของที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว คนก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใช้แล้วมันหมดไปหมดเราก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำนะคะ กลุ่มนี้ดีมากๆเลย กลุ่มถัดไปก็เป็น Nidly Home ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำความสะอาดอย่างเช่น น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่ม และยังมีผงซักฟอกด้วย ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยก็มีจุดเด่นด้วยนะคะ ก็คือ เราไปทดลองได้รับใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์ว่า มันสามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ถึง 94% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าปลอดภัยต่อทั้งตัวคนและก็สิ่งแวดล้อมด้วย ใช้แล้ววางใจได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ 5 ก็คือ Growing More นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเอาใจเกษตรกรค่ะ ตอนนี้ทางบริษัทเราก็มีครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ตัวปรับปรุงบำรุงดิน ก่อนที่จะปลูกต้นไม้เราบำรุงดินให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็มี Transform Soil แล้วก็ปุ๋ย NPK เราก็มีแล้วนะคะ เป็นปุ๋ยชนิดน้ำด้วย ฉีดพ่นทางใบ ต้นไม้เอาไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ แล้วก็ใช้ในเทคโนโลยีนาโนด้วยนะคะ แล้วยังมีตัวที่เป็นอาหาร รองอาหารเสริมของพืชนะคะ Transform Plus สูตร 1 กับสูตร 2 นะคะ ซึ่งช่วยดูแลตั้งแต่รากลำต้นใบ แล้วก็ในช่วงออกดอกออกผลก็เราก็จะมีตัว Transform Soil สูตร 2 ช่วยดูแลด้วยนะคะ และกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่ม Smart Creation ซึ่งตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์เครื่องทำน้ำแร่น้ำด่าง Alchemax ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ทุกๆท่านที่ติดตั้งเครื่องนี้เหมือนมีโรงงานผลิตน้ำแร่น้ำด่างส่วนตัวเลยทีเดียว เราได้ดื่มน้ำแร่น้ำด่างทุกวัน ก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคมะเร็งด้วยนะคะ นี่แหละค่ะทั้งหมดคือผลิตภัณฑ์ของบริษัท SUCCESSMORE Being จำกัดมหาชนค่ะ หากท่านสนใจที่จะ นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนไปลองซื้อกินซื้อใช้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ หรืออยากจะเป็นตัวแทนเป็นพาร์ทเนอร์เพื่อที่จะ รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทำการตลาดต่อไปก็สามารถติดต่อได้ที่อ๋อนะคะ ที่ 098 446 8228 ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ